จุดพลุฉลอง BABYMONSTER ประกาศข่าวดีแล้ว เรียกได้ว่า แฮชแท็ก BABYMONSTER กลับมาพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเลยแหละค่ะ หลังก่อนหน้านี้ถูกแฟนๆ จับตาเป็นอย่างมากว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากค่าย วาย จี Entertainment ในรอบ เจ็ด ปี อย่าง BABYMONSTER ซึ่งมีชิกิต้าและแพรพริตา สองเด็กไทยร่วมเป็นสมาชิกอยู่ด้วย จะได้เดบิวต์ไหม หลังก่อนหน้านี้ได้เลื่อนการเดบิวต์ออกไป ล่าสุด วาย จี Entertainment ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่า BABYMONSTER จะได้เดบิวต์เร็วๆนี้ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆ ชาวไทย ตื่นเต้นหนักมาก เพราะค่ายได้ออกมาอัปเดตแล้วว่าจะเดบิวต์หรือเปิดตัวสาวๆ ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่เร็วๆนี้ ยังไงก็หวังว่ารอบนี้ค่ายจะไม่แกงอีกนะคะ เพราะแฟนๆ ตั้งตารอชมน้องๆ หนักมาก เชื่อว่าจะต้องปังไม่แพ้กับรุ่นพี่อย่าง Blackpink แน่นอน เพราะสาวๆ Blackpink เองก็มีจุดเริ่มต้นจากตรงนี้เหมือนกัน และจากความสามารถของพวกเธอก็ทำให้ต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้